สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกับช่อง ไดอารี่ ช่องสตอรี่ของแอดเหมือนเดิมเนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็เลยเรามาดูผลของเมื่อวานนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานแอดให้ตัวเด่นไป แปดศูนย์สามเจ็ดสองแปด วิ่งรูดเจ็ดกับสอง ฟันสองเนาะ เมื่อวานเขาเข้าแค่ อ่า ตัวจับ ตัวจับวินในตารางแอดเข้าแค่ สองสามสามสอง รอบ วี ไอ พี นะคะ อ่า ส่วนตัววิ่งรูดเจ็ดกับสอง เจ็ดนี่เข้ารอบ เฉพาะกิจ แล้วก็มาเข้ารอบ อ่า ปกตินะคะ สามเจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ส่วน สามเจ็ด แอดไม่ได้จับในตารางนะคะทุกคน อ่า ถ้าใครวิ่งรูดเจ็ดก็น่าจะได้นะคะ อ่า มาเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะคะ แอด เมื่อวานแอดพูดอยู่ <laughs> ศูนย์ศูนย์จะมาไหม ก็มาจริงๆนะคะ แต่ว่าแอดเปลี่ยนเป็นสี่สี่เนาะ นานๆเขาจะมาศูนย์ศูนย์ โอเค ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ตัวเด่น เอส แอดให้ไป เจ็ด เก้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ วิ่งรูด หกกับหนึ่งนะคะ วันนี้ จับวินในตาราง หกเก้าเก้าหก นะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสองสองหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เก้าสองสองเก้า นะคะ แอดอยากตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดสองสองเจ็ด นะคะ กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะคะ มีตัวไหนอีก ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เขาจะมาไหมวันเนี้ย มีสี่สี่ห้าห้านะคะ แอด อืม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เข้ามาแล้ว เจ็ดเจ็ด มาแล้วเมื่อวานไม่เอาเนาะทุกคน น่าจะไม่มาอีก อ่า เปลี่ยนเป็น สี่สี่ หรืออาจจะมีห้าห้าด้วยนะคะตัว ริเบิ้ลนะ อ่า ตัวเด่นนะคะ เจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ด วิ่งรูดหกกับหนึ่งนะคะ วันนี้แอดให้ฟัน ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งเนาะ ตัวเจาะก็จะมีหกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก อ่า หนึ่งสองสองหนึ่ง วันนี้ก็จะให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ เน้น จับวินในตารางนะคะเน้นจับวินในตาราง หรือ วิ่งลูดแล้วก็ตัวฟันนะคะ ตัวที่เขามาบ่อยที่แอดเน้นๆให้ก็จะมี หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หกนะคะทุกคนก็เอาไปจับวินได้เลยเด้อสองตัวสามตัวนี้นะคะ อ่าแล้ววันนี้ตัวที่แอดไม่ได้จับมานะคะก็จะมีหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็ หกสองสองหกนะคะเมื่อวานแอดไม่ได้จับเจ็ดสามสามเจ็ดมานะคะ เหลือแค่สองตัวใครไหวก็จับใส่ได้เลยนะคะ ส่วนเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลวันนี้ที่แอดคำนวณได้เมื่อวานแอดคำนวณได้ศูนย์ศูนย์แต่แอดแอดไม่ลงนะคะเพราะว่ามัน เนาะ ไม่รู้ไม่คิดว่ามันจะออกมันแต่ก็ออกจริงๆนะคะ เลขเบิ้ลที่แอดจับได้วันนี้จะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด สี่สี่ ห้าห้านะคะ อ่าแต่แอดเลือกมาแค่นี้นะคะเลือกมาแค่นี้ใครเล่นเลขเบิ้ลก็เอาลงได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีทั้งแนวทางลาวพัฒนานะคะเมื่อเช้าดาวโจนส์รอบปกติเข้าแปดหนึ่งในตารางแอดไม่ได้จับนะคะแล้วก็รอบ วี ไอ พี เข้าห้าเก้าแอดก็ไม่ได้จับนะคะในตารางนะคะเข้าแค่ตัววิ่งรูดนะคะ ลาวพัฒนาดูดูไปก่อนนะคะของแอดดูของเจ้าอื่นเล่นของเจ้าอื่นไปก่อนนะคะเพราะว่าของแอดน่ะหลุดหลายงวดแล้วน่าจะหลายงวดแล้วนะคะเพราะว่า ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน งวดนี้ยังไม่ต้องตามของแอดก็ได้นะคะทุกคนถ้าไม่เข้าแอดก็ไม่อยากให้ตามเนาะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเนอะอ่าเมื่อวานเลขธูปตัวแปลง ตัวแปลงของแอดก็จะเข้าสามสองสองสามนะคะแล้วก็จะมาเข้า ตัวไหนนะหกแปดแปดหกรอบสุดท้ายนะคะถ้าใครเล่นเลขธูปนะเหมือนที่แอดบอกไว้ว่าถ้าเล่นเลขธูปก็เล่นเลขธูปไปเลยเล่นตัวแปลงแล้วก็แนวทางก็เล่นแนวทางไปเลยอย่าไปเล่นสองตัวนะคะเพราะว่ามัน ทำให้ทุกคนปวดหัวนะคะ อยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะคะทุกคน ไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนจ้า